สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube สายบรรทุกซิ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในลานรถครับ รถที่วิ่งงานเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาในลาน ผมก็วิ่งงานเสร็จแล้วรถมาจอดให้เถ้าแก่ไปวิ่งงานแล้ว เปลี่ยนกะกันแล้วครับ เดี๋ยวเถ้าแก่วิ่งงานเสร็จพรุ่งนี้เช้าผมก็รับกะต่อกะเช้า ดูบรรยากาศในลานรถไปก่อนแล้วกันนะครับ ฟ้ามันก็จะมืดๆหน่อย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสตอนกลางวันจะถ่ายให้ดู วันนี้ก็ตามนี้ไปก่อนแล้วกัน เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นฮีโน่กับอีซูเยอะ บางคนก็ชอบฮีโน่ บางคนก็ชอบอีซูแต่ผม <laughs> ได้ทั้งสองนะครับ ทำไมกล้องมันเบลอจังวะ อย่าเบลอสิลูก บางคันก็แต่ง บางคันก็เดิมๆ แต่ที่แน่นอนนะคือท่อ เกือบทุกคันนะท่อ รถไม่แรงแต่ท่อดังไว้ก่อน ลูกพี่บอกไว้ ชีวิตคนขับรถบรรทุกก็ประมาณนี้ครับ เลิกงานมาก็ล้างรถ เหมือนอย่างพี่คนนี้ครับเขาก็ล้าง ผมยังไม่มีเวลาล้างเลยว่าจะล้างวันอาทิตย์นี้แหละ ล้างรถเตรียมรถไว้วันจันทร์ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ติดตามมาแล้วนะ ขอบคุณมากครับ